สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะมาชมการทำขนมตดหมานะคะ ซึ่งตอนนี้คุณแม่ทำอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จ เราก็จะห่อขนมตดหมาด้วยใบตองแบบนี้นะคะ ก็ตักใส่ประมาณ1ช้อนนะคะ แล้วก็ปิดหัวท้ายด้วย เนี่ยค่ะ ไม้จิ้มฟันนะคะ หักครึ่งค่ะ ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนผสมหลักๆที่วันบอกไปเมื่อเช้านะคะ ก็มีมะพร้าวทึนทึกนะคะ มีมะพร้าวแก่นะคะ มีน้ำตาลทราย1กิโลนะคะ มีเกลือ แล้วก็มีน้ำตดหมานะคะ ที่นำไปตำนะคะ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ นำมาผสมนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใช้เกลือนะคะ คลุกเคล้ากับน้ำตาล แล้วก็เติมน้ำไปนะคะ คลุกนะคะ แล้วก็ใช้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยค่ะ ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ ที่สำคัญก็คือใช้งาคั่วนะคะ เพื่อให้ได้รสชาติที่อร่อยนะคะ เพราะว่าที่บ้านจะมีงาเองนะคะ แล้วก็จะปลูกงาไว้แบบนี้ค่ะ ไว้ทำขนมนะคะ แล้วก็ทำพวกข้าวต้มนะคะ อีกประมาณไม่เกิน2เดือนก็จะได้เก็บเกี่ยวเนี่ยค่ะ เมล็ดงาเนี่ยค่ะ ไว้ใช้นะคะ ห่อข้าวต้มแล้วก็ใช้ตามงานเทศกาลนะคะ ก็จะมาดูการทำขนมนะคะ ตดหมาตอนนี้ ก็จะใช้วิธีการย่างเนาะภาษาอีสานส่วนมากก็จะเรียกเป็นปิ้งย่างนี่แหละค่ะ ใช้ไฟไม่เยอะนะคะ อ่อนๆนะคะ นี่ก็จะได้ขนมตดหมาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวต้มนะคะ ห่อแบบเห็นไหมคะ สมัยโบราณก็จะห่อแบบนี้นะคะค่ะ นี่ข้าวต้มก็จะได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาอุ่นไว้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะไปวัดกันนะคะ เป็นสารทนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นวันสารทลาวสารทสวยนะคะ แล้วก็จะมีวันสารทไทยวันที่16นะคะ แต่พรุ่งนี้ก็จะไปทำบุญสลากพัดนะคะ บางหมู่บ้านก็จะเป็นสารทลาวแล้วก็สารทสวยนะคะ ที่หมู่บ้านวันก็จะเป็นสารทไทยนะคะ วันที่ 16 นะคะ ก็จะมีประเพณีทำบุญฟ้อนรำนะคะ ใส่บาตร แล้วก็ทำพิธีสารทให้กับ ปู่ย่าตาทวดนะคะ ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ เป็นการรำลึกนึกถึงนะคะ บุญคุณนะคะ บรรพบุรุษนะคะ ที่สืบทอดกันมานะคะ นี่ก็ยังไม่สุกนะคะ เราก็จะใช้ไฟ อ่อนๆนี่แหละค่ะ ใช้ไฟไม่แรงนะคะ นี่ก็ยังไม่ได้ที่นะคะ นี่ก็เหลือประมาณครึ่งหม้อนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ กว่าจะย่างเสร็จก็น่าจะประมาณเกือบ3 ชั่วโมงได้นะ ค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ วันจะพาไปชมที่ย่างเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่า น่ารับประทานมากเลยนะคะเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็น เนื้อของขนมตดหมานะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมี งานะคะที่คลุกเคล้า เป็นงาคั่วนะคะ ผสมเข้าไปค่ะ ก็จะมีความหอมมันนะคะ เหนียวหนืดน่ารับประทานมากนะคะ เพราะว่าเราใช้ แป้งข้าวเหนียวนะคะ ในการ ทำขนมตดหมานะคะ แล้วก็จะมีพวกข้าวต้มสมัยโบราณที่ห่อด้วย ใบมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็ข้าวต้มมัดนะคะ ใส่กล้วยใส่ถั่วลิสงนะคะคั่ว ค่ะ นี่ก็จะเป็นการทำขนมสมัยก่อนนะคะ การวิธีแบบโบราณนะคะ ค่ะ แล้วก็จะนำเนี่ยค่ะ ขนมตดหมาที่ห่อแล้วนะคะ นำไปย่างในไฟอ่อนๆนะคะ ก็ใส่ไว้แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็กลับนะคะ ให้สุกทั่วถึงนะคะ กลับซ้ายกลับขวานะคะ นี่ก็ยังไม่สุกนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีนะคะ ถึงจะสุกค่ะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ นี้ใช้ มะพร้าวประมาณ8ลูกนะคะ ก็จะมีความหอมมันมากเลยนะคะ ค่ะเป็นขนมโบราณที่หารับประทานได้ยากแล้วนะคะ สมัยปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่าที่เขตอำเภอขุนหาญเนี่ยไม่ค่อยจะมีใครทำพวกขนมตดหมาแล้วนะคะนอกจากคุณแม่นะคะเพราะว่า ตดหมาเดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วนะคะ บางท่านก็ไปขุดมา นำมาตากนะคะแล้วก็แบ่งกันนะคะ บางครั้งก็ต้องซื้อเขานะคะเพราะว่า ไปหาขุดยากแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ กลิ่นก็จะหอมมากเลยนะคะ ค่ะก็พรุ่งนี้นะคะเป็นวันสารทแล้วนะคะสารทน้อยนะคะ ก็จะมีพิธีนะคะไปทำบุญนำขนมข้าวต้มนะคะของต่างๆนะคะ ไป ทำพิธีนะคะไปสวดมนต์นะคะไปขอขมานะคะปู่ย่าตาทวด ในวันสารทไทยนะคะ เพื่อที่จะระลึกถึงนะคะ บุญคุณนะคะบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ให้มีความสุขนะคะแล้วก็ส่งบุญกุศลทั้งหมดเนี่ยค่ะให้กับพวกท่านทั้งหลายนะคะ ลูกหลานก็จะห่อขนมข้าวต้มแบบนี้ไปวัดกันนะคะ เพื่อไปทำบุญแล้วก็นึกถึง บุพการีนะคะที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ค่ะเห็นไหมคะว่าวันก็จะกลับ ขนมตดหมาแบบนี้นะคะ นี่ก็ยังไม่สุกนะคะ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน5นาทีนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงนะคะ ขนมก็จะไม่อร่อยนะคะก็จะออกขมๆนะคะ ค่ะ ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ การทำขนมแล้วก็ห่อพวกข้าวต้มเนี่ยค่ะ ค่ะแล้วก็ เห็นไหมคะ จะบิให้ดูนะคะเห็นไหมคะว่า เนื้อนิ่มมากเลยนะคะ เห็นไหมคะว่ามีงาเยอะมากนะคะแล้วก็มี มะพร้าว8ลูกนะคะที่ใช้ทำก็จะทำให้ขนมเนี่ยค่ะมีความ นุ่มอร่อยมากนะคะ ต้องรับประทานช่วงนี้ค่ะทำเสร็จก็นำไป แจกญาติๆนะคะ เอาไปรับประทานแล้วก็แบ่งไว้ ทำสลากพัดพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าวันที่ 16 กันยายนนี้ก็จะเป็นสารทไทยนะคะ ก็จะเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ของที่เขตตำบลพลานนะคะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้เราก็ย่างขนมนะคะ ไว้แจกญาติๆกันนะคะ คนละประมาณ 5-6 ชิ้นนะคะ เพื่อที่จะนำไปทำบุญนะคะ แบ่งไปทำบุญที่วัดนะคะ แล้วก็ไว้รับประทานบางส่วนนะคะ เห็นไหมคะว่า ขนมสมัยก่อนเนี่ยค่ะ ที่บรรพบุรุษเราเนี่ยค่ะ ได้มีเอกลักษณ์หรือว่าอัตลักษณ์ในการทำพวกขนมโบราณเนี่ยค่ะ ทำยากมากนะคะ ต้องใช้เวลาเป็นวันนะคะ แต่ว่าคนสมัยปัจจุบันนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยจะมีวิธีการทำขนมแบบสมัยโบราณแล้วนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบบางอย่างเนี่ยหาได้ยากแล้วนะคะ ในสมัยปัจจุบันนี้นะคะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ย่างไปเรื่อยๆนะคะ ก็ค่อยๆสุกทีละชิ้นนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะนำมาย่างไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่มไปนะคะ แล้วพยายามกลับด้านข้างเพราะว่าถ้าขนมเนี่ยค่ะ สุกไม่ทั่วถึงก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ เราก็จะนำขนมเนี่ยค่ะ ที่คุณแม่ทำเสร็จแล้วนะคะ เอาไปย่างเพิ่มนะคะ ในไฟอ่อนๆนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะว่าการทำขนมเนี่ยค่ะ ต้องใจเย็นนะคะ เพราะว่าสมัยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องทำพวกขนมอะไรมากมายแล้วนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็จะมีพวกร้านค้านี่แหละค่ะ ทำพวกขนมแบบนี้นะคะ ข้าวต้มมัดนะคะ แล้วก็ขนมเทียนนะคะ ขายตามตลาดนะคะ บางท่านก็สะดวกที่จะซื้อแบบนั้นมากกว่านะคะ ค่ะ วันนี้วันก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ วันจะได้พาท่านนะคะ มาชมแล้วก็รับประทานขนมตดหมาด้วยกันนะคะ ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ